องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงมีความสนพระทัยในการเชื่อมโยงปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพทั้งคนและสัตว์จึงนำมาสู่แนวพระนโยบายสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health เพื่อทรงนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยในวันนี้ค่ะ ด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ต้องการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยให้ดีขึ้นด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จึงให้ความสำคัญกับงานวิจัยทางด้านปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์มาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งอีกทั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ยังได้รับการสถาปนาเป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลกด้านการพัฒนาศักยภาพของประเทศด้านบุคลากรและงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อมและพิษวิทยาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในการดำเนินการทางด้านงานวิจัยและวิชาการทางด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมของประเทศต่างๆในเขตภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งนี้ทรงมีความสนพระทัยในการเชื่อมโยงปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนและสัตว์ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ซึ่งเป็นแนวความคิดใหม่ในการแก้ปัญหาสุขภาพโดยเชื่อมโยงแนวทางปฏิบัติด้านสุขภาพคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกัน นอกจากนี้องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ยังทรงใส่พระทัยในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ประชาชนด้วยการส่งทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าไปรักษาความเจ็บป่วยของประชาชนในแต่ละพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ ในพระกรณียกิจมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวแล้วยังทรงมีพระดำริให้นักวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมตามเสด็จในคณะพอสวเพื่อร่วมศึกษาปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อการเจ็บป่วยเพื่อที่จะนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาสุขภาพที่ต้นเหตุและป้องกันการเจ็บป่วยอย่างแท้จริงและยั่งยืน ในขณะเดียวกันองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ยังทรงให้ความสนพระทัยต่อความสำคัญของสุขภาพสัตว์ด้วยเช่นกันดังจะเห็นได้ว่าพระองค์ได้มีพระดำริให้เริ่มโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานมาตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า มาจนถึงปัจจุบัน ทรงโปรดให้ออกหน่วยแพทย์พระราชทาน หน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ทรงนำทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมาน และคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมตรวจสุขภาพสัตว์เลี้ยง พร้อมทั้งผ่าตัดทำหมัน รวมถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และวัคซีนโรคติดเชื้ออื่นๆ ซึ่งได้สอดคล้องกับความสนพระทัยทางด้านสุขภาพหนึ่งเดียว งานวิจัยส่วนหนึ่งของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการหาความเชื่อมโยงของปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพคนและสัตว์ ดังจะเห็นได้จากโครงการวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จำนวนมาก ที่ทำการศึกษาการกระจายตัวของสารเคมีตกค้าง เชื้อจุลินทรีย์ก่อโรค เชื้อแบคทีเรียก่อโรคที่ดื้อยาปฏิชีวนะที่ปนเปื้อนในอาหารและสิ่งแวดล้อม เช่นดินและแหล่งน้ำเป็นต้น จากความเชี่ยวชาญของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในการทำงานวิจัยที่สอดคล้องกับแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดการยอมรับในระดับนานาชาติ และก่อให้เกิดความร่วมมือกับคณะวิจัยชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทีมนักวิจัยฝ่ายไทยซึ่งนำโดยสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และมหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็นการศึกษาวิจัยเชิงพื้นที่แบบองค์รวมในทุกมิติ โดยนำศาสตร์แขนงต่างๆมาใช้ศึกษาร่วมกัน เพื่อศึกษาพฤติกรรมของคนในชุมชน ประเพณี พฤติกรรมการอุปโภคบริโภค และการดำรงชีวิตของประชาชนในพื้นที่ เพื่อหาความเชื่อมโยงปัจจัยต่างๆ ต่อการเกิดเชื้อดื้อยาปฏิชีวนะ ซึ่งเป็นการคุกคามต่อประชากรโลก
ไม่ใช่ปัญหาของประเทศเราเท่านั้น มันเป็นปัญหาของทั่วโลก ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระดมนักวิจัยจากหลากหลายสาขา เพื่อมาดูว่าปัจจัยอะไรเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญ และมันมีความเชื่อมโยงกันยังไง
เราจะลงไปทำในพื้นที่จริงๆเลย ซึ่งในพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยสารต่างๆพวกนี้เนี่ยจะมีผลต่อการทำให้เกิดเชื้อดื้อยาไหม มันจะเป็นคำตอบว่าเราจะมีแนวทางยังไงนะฮะที่จะป้องกันนะฮะแล้วก็ควบคุมสารต่างๆที่มีผลต่อปัญหาเชื้อดื้อยา
นับเป็นพระกรุณาธิคุณด้วยโครงการวิจัยนี้เป็นโครงการวิจัยแรกๆของประเทศไทย ในการนำแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวมาใช้ในการดำเนินการศึกษาวิจัย ปัญหาเชื้อแบคทีเรียก่อโรคดื้อยา ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญระดับโลกที่ต้องการการแก้ไขอย่างเร่งด่วน และจากความเชี่ยวชาญของการทำงานของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อันสอดคล้องกับแนวความคิดสุขภาพหนึ่งเดียว ได้ก่อให้เกิดการยอมรับในระดับนานาชาติ และความร่วมมือของนักวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ ภายใต้พระกรุณาธิคุณ องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ